สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Rinaldo Channel วันนี้ก็ตอนเช้านะฮะ สิ่งที่เราต้องทำตอนเช้า ก็คือ ย้ายน้องผักออกมาตากแดดอ่อนๆในยามเช้านะฮะ พอเที่ยงเราก็จะเก็บเข้าที่นะฮะ บังแดดออกนะฮะ แดดตอนเช้ามันยังไม่แรงเนาะ เริ่มเขียวแล้วนะ เดี๋ยวพอเที่ยงๆสัก 11 โมง ก็ต้องมาปิดสแลมไว้นะ เพราะช่วงนี้อากาศร้อนมาก เดี๋ยวผักจะเฉานะฮะ นี่ไส้เดือนนะ นี่เริ่มเป็นขี้เยอะแล้วนะข้างบน สังเกตว่ามันจะเป็นเม็ดเล็กๆๆ นี่นี่นี่ชัด นี่ขี้ไส้เดือน จะเย็นๆนะฮะ Very good. ต่อมาเราจะมาทำการย้ายเมล็ดสลัดลงไปในกระถางนะฮะ นี่แช่มา 3 วันก็แล้ว 4 วันก็แล้ว ไม่เห็นรากมันงอกเลยนะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ในคลิปบอก 2-3 วันก็งอกแล้ว เดี๋ยวเอาไปใส่ไว้ก่อน ถ้ามันปลูกแล้วไม่ขึ้น เดี๋ยวทำชุดใหม่อีกแบบนึง สลัดนี่ไม่ขึ้นสักทีครับ ต้องใจเย็นๆนะ คนที่รอกิน อย่างอื่นเริ่มขึ้นละ ยกเว้นสลัด ปลูกเป็นอย่างแรก แต่ตอนนี้ยังไม่งอก <laughs> ผมก็จะฉีกไปทั้งทิชชู่นะ แล้วจะวางไว้ กดลงไปหน่อย ตามด้วยผ้าชุบน้ำนะ คลุมไว้ ให้มันเก็บความชื้นเนาะ เดี๋ยวมารอดูผลอีกวันสองวัน นี่นะครับ เราก็จะมาเก็บใบมะขามที่อยู่ตามพื้นนะ ไปโรยแปลงที่ยังไม่ได้ปลูกอะไรเนาะ ก็จะได้ทำให้ดินดีขึ้นเนาะ โอเค เริ่มกันเลย นี่ก็คือแปลงดินเปล่าๆนะ แล้วก็ใบมะขามเนี่ย โรยไปเลย ทั่วๆ เพื่อที่เวลารดน้ำนะ มันจะได้เก็บความชื้นได้นานขึ้นนะฮะ แล้วก็อีกหน่อยมันย่อยสลายมันจะเป็นปุ๋ยไปเองนะ นี่ก็ถึงเวลาแล้วครับ 11 โมง คลุมสแลมเก็บ นี่นะครับก็มี ไอ้ข้าวโพดนี่เขาเรียกว่าผักหรือผลไม้วะ ไม่แน่ใจ ก็มีข้าวโพดฮอกไกโดนะครับหรือข้าวโพดนมสด สั่งมานะฮะ เขาว่าปลูกยากหน่อยนะฮะแต่ว่าเป็นข้าวโพดที่กินสดได้เลยไม่ต้องนึ่งไม่ต้องอะไร มันจะเหมือนนมสดเลยอะนะมันจะขาว แตกในปากยังไม่เคยกินนะฟังมาเฉยๆ เดี๋ยวกำลังจะปลูกใครอยากได้จองไว้ก่อนนะจองไว้ก่อนเลย ตอนนี้ก็มาซื้อขุยมะพร้าวป่นกับขี้ไก่นะครับ เขาบอกว่าขุยมะพร้าวนี่ใช้เพาะดีแล้วก็แวะมาเอายางครับเขาให้ฟรีนะฮะอันนี้ใจดีมากขอบคุณมาก เยี่ยม นี่นะครับก็ได้มาแล้ว ขุยมะพร้าวบด กับขี้ไก่นะฮะ กินนี้ ใช้ได้เลยขี้ไก่เรานี่ หึงมาก เดี๋ยวเราจะเอาขี้ไก่ไปโรยไว้ที่แปลงเนาะ เตรียมให้ดินมันเป็นดินที่มีคุณภาพ แล้วก็ ยางรถนะฮะ เดี๋ยวตัดยางรถ เอาไว้เป็น ที่เพาะ เมล็ดพันธุ์ ต่อไป ตัดยางก่อน เสร็จแล้วจะได้ออกมาเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ สวยงาม ช่วงสุดท้ายนะครับช่วงแบ่งปันความรู้เนาะ วันนี้ก็มีคติสอนใจสั้นๆเกี่ยวกับเรื่องของเวลาเนาะมาฝาก โอเคนะครับเริ่มเลยนะครับ ถ้ามีเงิน 86,400 บาทแล้วมีคนมาขโมยเงินคุณไป10 บาท คุณจะโมโหแล้วทิ้งเงินที่เหลือ 86,390 บาท เพื่อไปตามหาเงิน10 บาทนั่นไหมก็คงไม่ ทุกวันนี้ มีเวลาอยู่ 86,400 วินาที ถ้ามีใครมาทำให้คุณอารมณ์เสียในเพียง10 วินาที อย่าทิ้งเวลาที่เหลือ 86,390 วินาที เพื่อไปหงุดหงิดกับมันอย่าเปลืองเวลากับสิ่งเล็กน้อยเพราะชีวิตยิ่งใหญ่กว่านั้น ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ สำหรับวันนี้ เจอกันใหม่ ครั้งหน้าสวัสดีครับ